สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นพิเศษนะฮะ ก็ด้วยว่าผมเปิดกระดานเอสมาทั้งหมด 18 วันแล้วมันยังไม่ออกนะครับ ก็เลยลองดูว่าถ้าผมอัดคลิปเนี่ยมันจะมาไหมฮะ ตอนนี้ก็เปิดไปแล้วนะฮะ ทั้งหมดเนี่ย 54 ครั้งครับ ก็ทั้งหมด 18 วันครับวันละ 3 ครั้งนะ ก็ตั้งใจจะเปิดให้ครบนะฮะ แต่ถ้ามาก่อนนั้นก็จะน่ารักมากนะฮะ ก็ยังไงเนี่ย จะพามาเปิดเรื่อยๆทุกวันแล้วนะฮะ ช่วงนี้จนกว่าจะได้นะครับ เพื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะฮะ ก็แน่นอนครับ ผมตั้งใจว่าผมจะเลาะขอบๆเนี่ยให้หมดก่อน ผมว่าเห็นเพื่อนๆออกตามขอบเนี่ยเยอะเหมือนกัน แต่ผมมานั่งคำนวณแล้ว ถ้าเกิดเปิดตามขอบเนี่ยเท่ากับ 20 บวกกับอีก 7 2 14 34 ช่อง โอกาสมันก็ประมาณ มากกว่า1ใน3อยู่แล้วนะ <laughs> มันก็เลยออกขอบบ่อยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆดูนะ เอาล่ะ วันนี้เราเลาะขอบซ้าย2ช่องนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปไล่ขอบบนกันนะครับ ไปลุยกันเลยครับ ช่องแรก S แมงป่องอะ เซ็ง ขอบบนก่อนแล้วกันนะครับ มาครับ อึส โอ้ ซาร่า ซาร่าเลย อย่างนี้แก้ปวดหัว เอาละครับ ช่องสุดท้ายของขอบซ้ายครับ จะได้ไหมเอ่ย ความหวังริบหรี่เหลือเกิน ไปครับ เยอะมากนะฮะ ดูโซนนี้นะครับ น้องหมาเพียบฮะ ก็วันนี้ก็หมดหวังไปแล้วครับ 1 วันครับ แต่ไม่ยอมแพ้ครับ เผื่อดวงจะมาทางอื่นครับ
Oh my, you to your islands.
พาไป เปิดการ์ดครับ วันนี้วันจันทร์นะฮะ ได้เพชรจากอารีนามา ลองดู มา ลุย ลุย โอเคครับ 4 ใบ ผมถือว่าผมพอใจนะ แบบนี้ วัดกันเลย ทัดมืดฮะ โอ้ นึกว่าเอส เป็นหัวดำๆ น็อกซ์ฮะ เอ๊ะ คุณวัวหรือเปล่า แน่นอนฮะ ผมเป็นหมูที่หน้าเหมือนวัวมากเลยตัวนี้ ใบที่3ฮะ เฮเลนฮะ โอ้ เศร้า ใบสุดท้ายแล้วครับ วิกตอเรีย โอเคครับ วันนี้ก็ จบไปนะฮะ ก็ยังไม่ได้นะครับ สำหรับวันที่ 19 นะ ยังไงกลับมาติดตามกันต่อคลิปหน้านะ ผมจะได้วันที่เท่าไหร่นะ กองเชียร์กองแช่งก็เข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงรบกวนกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ